คือหนูเคยเปิดบุฟเฟ่ต์มาก่อน แล้วก็เลยมาเปิดหมูกระทะด้วยสูตรน้ำจิ้มของเราที่เรามี หนูอยากให้มาลองนะคะ หนูมั่นใจว่าน้ำจิ้มของหนูอร่อยมาก อร่อยที่สุดเลย ทั้งน้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด รวมถึงหมูหมักด้วยค่ะ หมูนุ่มหมักของเรา สูตรเด็ดแน่ๆค่ะ สูตรก็คือคิดค้นกันเองเลยค่ะ ฝึกทำฝึกจนได้ ทุกคนชิมว่าโอเค อร่อยถึงเปิดค่ะ กว่าหนูจะทำได้เนี่ยหนูใช้เวลานานมาก นานเลยค่ะ กว่าจะได้สูตรที่ลงตัว คือทุ่มเทให้กับมันค่อนข้างที่จะเยอะ ลองผิดลองถูกเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยขายมาก่อน วัตถุดิบต้องบอกเลยว่าของหนูเนี่ยหนูใช้ดีทุกอย่าง หนูใช้ทุกอย่างดีหมดเลย หมูอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อสดวันต่อวันค่ะ เพราะหนูเคยขายอาหารมาก่อน หนูก็จะเลือกวัตถุดิบพวกนี้เป็นอยู่แล้วว่าอันไหนมันของค้างไหมหรือว่าของสดอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าขายมาหลายอย่างมาก ทั้งบุฟเฟ่ อาหารทะเลมันก็ทำให้เรารู้วิธีการเลือกวัตถุดิบ เพราะแต่ก่อนเวลาหนูขายของทะเลค่ะ หนูก็จะไปซื้อเองที่สะพานปลาเลย เราก็จะรู้วิธีการเลือกวิธีการดูแลของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีความรู้ทักษะมากกว่าคนอื่นนิดหน่อย เพราะเราผ่านประสบการณ์มาเยอะ ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมากค่ะ ก็อยากให้มาลองดูนะคะ สดใหม่ทุกวันวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันของดี อยากให้ลองมาชิมกันดู รับรองว่าถ้าใครมาทานนะคะ ต้องถูกใจแน่ๆค่ะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มค่ะ มีบริการจัดส่งตั้งแต่เที่ยงถึง 5 ทุ่มเหมือนกันจัดส่งฟรีนะคะ โชคชัย4 นาคนิวาสวังหินส่งฟรีเลยค่ะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ เบอร์ร้านหมูกระทะก็ได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งสูตรโบราณค่ะ ถ้าเป็น signature ของที่ร้านนะคะ ที่ลูกค้าสั่งบ่อยเลยก็จะเป็นต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งค่ะ หมูเด้งของทางร้านเนี่ยหนูคิดขึ้นมาเอง ไม่ได้ใส่แป้งเลยมีแต่หมูล้วนๆเลยค่ะ จะเป็นสัดส่วนของหมูผสมมันค่ะ รสชาติของทางร้านรสชาติก็จะ น่าจะถูกใจคนที่ชอบทานต้มยำรสจัดนะคะ แล้วก็มีความเผ็ด ความเค็มความหวานตามมา เปรี้ยวแต่ก็ไม่ได้โดดมาก ไม่จัดมากค่ะ หนูจะปรุงค่อนข้างที่จะเป็นรสชาติต้มยำกลางๆ ที่ทุกคนทานได้ก็คือจะกลมกล่อมแค่เติมอะไรนิดหน่อยก็น่าจะเป็นรสชาติที่ทุกคนชอบได้อะค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ไปเติมเผ็ดช่วงแรกๆที่ขายเลยนะ หนูทำค่อนข้างที่จะจัดลูกค้าบางคน complain แบบมันจัดไปเขาไม่ทานจัด บางคนก็ชอบ หนูก็เลยโอเค ถ้ามันจัดมันแก้ไม่ได้ แต่ถ้ามันอ่อนมันเติมได้ หนูก็จะลดความจัดลงมานิดนึงเพื่อให้ลูกค้าทานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าเขารู้สึกว่ามันอ่อนไปเขาก็ค่อยเติมเอา ตอนแรกปรุงมาเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนี่คือแบบเด่นเลยค่ะ บางคนกินไม่ได้ค่ะ ก็เลยโอเคปรับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มัน soft ลงมานิดนึง บางคนมาก็แบบเผ็ดไปทานไม่ได้ เปรี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลย soft ลงมา แล้วให้เขามาปรุงเอาดีกว่า โอเคกว่าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมทุกอย่างค่ะก๋วยเตี๋ยวก็มีตั้งแต่น้ำใสเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็ต้มยำค่ะส่วนท็อปปิ้งก็จะมีหมูบะช่อหมูเด้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลากุ้งปลาหมึกค่ะ ใน1ชามถ้าเป็นหมูเด้งก็จะได้หมูเด้งแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ3ชิ้นเมนูที่ขายดีของทางร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมทุกอย่างรวมทุกอย่างของหนูก็จะมีหมูเด้งหมูบะช่อลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลักบี้เกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลากลม มีกุ้งมีปลาหมึกค่ะ เหมือนกันค่ะเหมือนกันแต่แค่เพิ่มเครื่องเข้าไปแค่นั้นเองเครื่องส่วนมากก็คือจะให้ลูกค้าเลือกเองว่าลูกค้าอยากได้เครื่องอะไรมากกว่าอยากได้ท็อปปิ้งเป็นแบบไหน ก็อยู่ที่ลูกค้าเลยค่ะจากหมูเด้งอย่างเดียวก็อาจจะมีลูกชิ้นปลาเพิ่มความหลากหลายในชามค่ะ ความชอบล้วนๆเลยค่ะแต่ก่อนหนูเป็นคนไม่ทานเนื้อสัตว์สัตว์บกหนูทานแต่ปลาทานแต่กุ้งเงี้ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวค่ะเวลาไปกินอ่ะบางทีถ้าไม่มีหนูก็จะได้กินเส้นเปล่าก็เลยถ้าเราเพิ่ม option มาบางคนลูกค้ามาก็เคยเป็นเหมือนหนูคือทานปลาทานอาหารทะเลแต่ไม่ทานหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเพิ่ม option มันก็เป็นตัวเลือกให้ลูกค้า หมดวันต่อวันแทบจะไม่พอบางทีลูกค้ามาถามก่อนเลยกุ้งปลาหมึกมีไหมวันนี้เพราะบางคนมาก็อยากทานแล้วของหนูก็จะเป็นกุ้งปลาหมึกที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่ด้วยลูกค้ามาส่วนมากก็จะชอบ ช่วงมะนาวแพงก็สอบละ 2,000 หนูก็ใช้ค่ะเราก็ต้องใช้ก็เป็นช่วงที่เราต้องทำใจยอมรับกับสภาพตลาดมันก็มีช่วงถูกช่วงแพงเราก็ต้องทำใจหนูว่ามันถัวเฉลี่ยกัน ลูกค้าประจำหนูมีตั้งแต่เด็กเลยค่ะมากินก็คือเพราะว่าหนูได้ทั้งน้ำใสแล้วก็ต้มยำก็เลยได้ลูกค้ากลุ่มที่แบบหลากหลายไม่ทานเผ็ดก็มีน้ำใสให้ทานเผ็ดได้ก็เป็นต้มยำหรือบางคนลูกค้าบางคนเขาก็เป็นเด็กแต่ว่าชอบทานต้มยำก็เป็นต้มยำไม่ใส่พริกอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ลูกค้าทุกกลุ่มวัยเลยแล้วลูกค้าของหนูบางคนเปิดมา3 เดือนแรกลูกค้ามากินทุกวันค่ะทุกวันแต่เขาก็จะเปลี่ยนกันไปเป็นหมูกุ้งปลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มความหลากหลายให้ลูกค้าได้ ราคาก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งเริ่มต้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง50 บาทค่ะลูกชิ้นปลาก็50 บาท ถ้าเป็นเอาหมูกับปลารวมกันจะเป็น60 บาทถ้าเป็นรวมทุกอย่างจะเป็น70 บาทค่ะเกาเหลาเริ่มต้นที่60 บาทค่ะ เวลาเปิดร้านเปิด 10:30 นค่ะทุกวันค่ะแต่อาจจะมีแบบนานๆครั้งที่ร้านจะหยุดสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบอร์โทรร้านนะคะ 062-692-1495 ค่ะ ที่ตั้งร้านนะคะหน้าสำนักงานเขตลาดพร้าวนะคะปากซอยนาคนิวาส19 ค่ะมีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงโรงเรียนสอนขับรถข้างสำนักงานเขตค่ะ